สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EASY TEAM LIVE นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Skylander อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการจัดทีมลงดันไซคลอปแบบ 3 ดาวนะครับ ชั้น 4 แล้วก็ทีมที่ผมจัดนะครับ ก็คืออ้างอิงจากคลิปที่แล้วนะครับ เคลียร์ไซคลอปชั้น 4 แบบ 2 ดาว คลิปที่แล้วนะครับ เรามาดูกันนะฮะ ทีมที่ผมใช้ก็ตามที่ในล็อบบี้นี้เลยนะครับ lead ก็ตัวนี้เลยตัวผู้ชายนะฮะ ซึ่งเพิ่มเกราะให้ได้เนาะตัวที่ 1 นะครับ Stealth L ตัวนี้ทุกตัวผมจะใช้ตัวเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่อัปเกรดของให้กลายเป็น 4 ดาวนะครับ แล้วดูว่ามันจะผ่านแบบ 3 ดาวได้ไหมคือผ่านใน 20 turn ได้ไหม สรุปมันผ่านได้นะครับ แต่ถ้าเรา auto ทิ้งไว้มันก็จะจบที่ภายในประมาณ 18-22 turn นะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะมันไปใช้ skill ของ Buckshot เยอะ เพราะ Buckshot มันจะมี skill หนึ่งยิงแล้วมันดูด mana ไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในจุดนี้นะครับ Buckshot อ่ะมันยังแรงสู้ 2 ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าการอัปเกรด 2 ตัวนี้อัพเกือบเต็มแล้วนะครับ แต่ Buckshot อ่ะมันอัพยากเนาะเพราะมันเป็นตัวทองนะครับเรามาดูของนะครับ ตัวที่ 1 ก็เซต4ดาวเกือบหมดนะฮะ บวก9บวก6ชิ้นที่ 1 ก็บวก attack นะครับ ตีบวก9นะครับ ของบวก6กับบวก9ต่างกันแค่ไหน นี่นะครับของ 4 ดาวต่างกันแค่ไหน Attack 300 นะครับ ที่บวก9 Attack 235 ก็ 110 ประมาณมากกว่ากันประมาณ 110 นะฮะ ถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ 4 กับ 3 ดาวนะ บวก 9 เหมือนกันเกรดของขอบอะ่ะ มันค่าออฟหลักจะไม่ต่างกัน แต่ค่าออฟรองของเกรดทองจะเยอะที่สุดนะครับ มี4ออฟมาเลย เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมทำทีหลังนะครับของไออีเทอร์เนี่ยนะครับคร่าวๆก็คือแบบนี้คือ 4 ดาวค่อนข้างจะเยอะกว่ามากๆเลยนะครับ อันที่ 1 ก็บวก Attack อันที่ 2 ก็บวก Defense นะครับ เพราะตัวนี้อันที่ 2 มันจะเป็นหมวก มันเลยไม่มี Attack นะครับ ตัว L เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น HP เนาะรองเท้าก็จะเป็น Defense นะครับ แต่มันจะมีพวกอัตราต้านทานนะครับ แล้วก็แม่นยำด้วย แต่ตอนนี้ผมมีแค่นี้นะครับ ผมก็ใส่มันก็ผ่านได้นะ อันนี้จะเป็นแม่นยำเอฟเฟกเพิ่ม 26%ซึ่งเยอะมากๆนะครับ 3 ดาว 3 ดาวไม่น่าจะเกิน 10% 10-12%นะครับ ถ้าบวกที่ 9 นะฮะ ขึ้นเยอะมาก แล้วก็บวก Attack HP อะไรนี้ ตรงออฟรองเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะ ผมดูแค่ออฟหลักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปชั้นที่ 5 เดี๋ยวคงต้องได้เปลี่ยนเป็น 5 ดาวละนะครับ อันที่เป็น HP นะครับ สรุปก็มี Attack อยู่ชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้นะ ตัวที่ 2 ก็ Tough Luck นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว เขียวแท้แท้เลย Attack นะครับ อันที่1บวก9อันที่2 Tough Luck จะสามารถใส่ Attack ได้นะครับ บวก 341 แล้วก็อันถัดมานะครับ บวก HP อันถัดมาอัตราแม่นยำเอฟเฟกนะครับ ถ้ามันมี crit rate ซึ่งผมต้องฟาร์มเยอะๆหน่อย ถ้ามี crit rate จะแจ่มมากเลยตัว Tough Luck นี่นะฮะ crit rate หรือ Attack นะตรงรองเท้าอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยทำนะฮะเกราะแขนก็จะมี Attack ด้วยนะครับ Tough Luck แล้วก็เสื้อนะฮะ HP นะฮะตกลง Attack ของ Tough Luck มีถึง 3 อันนะครับทำให้ Tough Luck ทำ Attack ได้ 1,842 นะครับ อันนี้คือ Attack รวมนะ อันนี้ที่บวกมาแล้วก็รวมๆแล้วอยู่ตรงนี้ ดูตรงนี้นะฮะ ของตัว Stealth Elf จะอยู่ที่ 1,438 นะครับ ก็เดี๋ยว Stealth Elf จะต้องเอาดาวเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวลองทำดาวเพิ่มให้เต็ม แล้วก็ลองเทียบกันดูอีกทีนะฮะ ไอตัวนี้ Fat Wing ต้องมีนะครับ เพราะเป็นตัวฮิวเนาะ อันที่ 1 เป็น Attack ครับ บวก 6 อันที่ 2 เป็น Defense นะฮะ เพราะว่า Fat Wing อันที่ 2 เป็นหมวก ถัดมาก็ HP ครับ อันนี้จะเป็นอัตรา cri ของ Fat Wing จะมีอัตรา cri ก็แจ่มดีนะฮะ พอ cri แล้วแรงดี นี่ใส่ 2 อันเลยนะฮะ ผมใส่อัตรา cri ทั้ง 2 อันเลย แล้วก็ถัดมาก็เป็น HP นะครับ ก็ off ที่เป็น off ปลดล็อกของเซตนะครับ ผมก็อันนี้ใส่มั่วๆไปเลย บอกตามตรง เพราะว่าผมไม่มีคัมภีร์นะฮะ อย่าง off เนี่ย off สะท้อนเนี่ยพอใส่ของสีดาวแล้วสามารถเคลียร์ได้แบบไม่ต้องไปมองตรงนี้ก็ได้ครับ ก็เคลียร์ได้ ไม่ได้ใส่ก็เคลียร์ได้นะ status มันพอที่จะสู้กับไอ้ไซคลอปชั้น 4 ได้นะฮะ ตัวสุดท้ายก็เนี่ยฮะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสริมเลยนะฮะ อันที่ 1 เป็น Attack ครับ Buckshot อันที่2 Buckshot ก็มี Attack นะฮะ อันที่ 3 ก็เป็น HP อันที่สุดท้ายก็จะเป็น HP นะครับ ส่วนของ Buckshot เนี่ยใส่อีก 2 อันไม่ได้ เพราะว่าอันนี้จะต้องตีบวก คือมีตัวซ้ำอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ตัวนี้นะแหวน ส่วนถุงมือเนี่ยจะต้องเป็น 6 ดาวถึงจะใส่ได้อีกอันหนึ่ง ซึ่งตัวทองเนี่ยมันทำยากตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะทำให้สามารถใส่อาวุธชุดป้องกันไม่ได้อีก 1 ชุด 1 ชิ้นเนาะ6ดาว แล้วก็อันนี้ก็อาจจะหาซ้ำได้นะครับ แต่ว่าก็เนาะมันก็น่าจะหายากอยู่ <laughs> ก็ตีเอาไป 4 ชิ้นนะครับ มันก็เลย status เลยต่ำกว่าไอ้พวกสีเขียวสีฟ้านะครับ Buckshot พลังโจมตีที่ 1484 นะครับ ถัดไปก็เรามาลองลงกันดูนะครับ ไซคลอปชั้น 4 ก็สามารถเคลียร์ใน 20 turn ได้แล้วนะครับ เพราะได้ 3 ดาวครบแล้วเนาะตรงนี้ แต่ว่า เดี๋ยวลงไปผมก็จะตี auto เลยนะครับ มันอาจจะจบอยู่ที่ประมาณ 22 turn ไม่เกินนะครับ มันอยู่ที่ว่า NPC มันจะใช้ skill ได้ดีหรือเปล่า ในส่วนของชั้นที่ 5 เนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยนตัว lead นะครับ เดี๋ยวกำลังมองอยู่นะฮะ ก็ลุยกันเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไป